สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาโจทย์ปัญหาเรื่องของเวลาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูใช้เส้นไทม์ไลน์ของเวลามาใช้ในการแก้ปัญหากันค่ะ นักเรียนมาดูโจทย์ปัญหาตัวอย่างในข้อนี้กันนะคะ คุณพ่อนะคะเริ่มล้างรถเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที ล้างเสร็จเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพ่อใช้เวลาล้างรถนานเท่าไหร่นะคะ เขาให้เวลาในการเริ่มล้างรถมาค่ะ และให้เวลาในการล้างรถเสร็จมานะคะ ถามว่าคุณพ่อใช้เวลาเนี่ยระหว่างเนี้ยเป็นเวลาเท่าใดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ เป็นเวลาที่ใกล้จะ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูตัวเลขที่มันพอดีแบบนี้นะคะ จะช่วยให้นักเรียนคิดได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วงนี้ค่ะจาก สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงล้างรถเสร็จค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที ถ้านักเรียนเขียนแบบนี้นักเรียนจะคิดง่ายขึ้นนะคะ เริ่มดูจาก สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ตรงนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ ตรงนี้ใช้เวลาไป ยี่สิบห้า นาทีใช่ไหมล่ะคะ และ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที ก็จะใช้เวลาไปอีก ยี่สิบสาม นาทีใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้เราก็นำสิ่งนี้มาเขียนแสดงที่ทำได้แล้วล่ะค่ะ ดูสิคะ เห็นไหม มองง่ายแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเวลานี้ใช้ไปทั้งหมด สี่สิบแปด นาที ทีนี้มาเขียนวิธีทำกันนะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ นะคะ แล้วก็เขียนสิ่งที่เราได้ทำไปด้านบนนะคะ คือจากเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานั้น ใช้เวลาไป ยี่สิบห้า นาที และจาก สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที เราใช้เวลาไป ยี่สิบสาม นาที ดังนั้นค่ะ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที ใช้เวลา ยี่สิบห้าบวกยี่สิบสาม เท่ากับ สี่สิบแปด ค่ะ ดังนั้นคำตอบคือพ่อใช้เวลาล้างรถ สี่สิบแปด นาทีค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ออมสินเดินทางจากบ้านไปต่างจังหวัด ใช้เวลาไป หกชั่วโมงยี่สิบสาม นาทีค่ะ ถ้าเริ่มออกเดินทางเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ออมสินจะถึงจุดหมายเวลาใดนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ สิ่งที่เขาให้มาคือเวลาเริ่มออกเดินทางนะคะ และถามถึงเวลาถึงจุดหมายค่ะ ดังนั้นเวลาถึงจุดหมายยังไม่ทราบนะคะ ทราบแต่เวลาออกเดินทางค่ะ และสิ่งที่เราทราบก็คือใช้เวลาไป หกชั่วโมงสามสิบ นาทีค่ะ ดังนั้นเรามาช่วยกันคิดนะคะว่าเราจะเพิ่มไปทีละ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สุดท้ายแล้วจะถึงจุดมุ่งหมายนั้นในเวลากี่โมงกันนะคะ จาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะเป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ชั่วโมงที่สองค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผ่านไปสามชั่วโมงค่ะ ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ สี่ชั่วโมงผ่านไปค่ะ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ ห้าชั่วโมงผ่านไป สองชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ และหกชั่วโมงค่ะ หกชั่วโมงผ่านไปแล้วจะเป็นเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนดูที่โจทย์นะคะ เขาบอกว่า หกชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว หกชั่วโมงนะคะ ยังเหลืออีก สามสิบนาที ดังนั้นเศษตรงนี้ก็คืออีก สามสิบนาที จะเป็นกี่นาฬิกาคะ ก็จะเป็น ใช่แล้วค่ะ สี่นาฬิกานะคะ ถึงจุดมุ่งหมายเวลา สี่นาฬิกานั่นเองค่ะ ดังนั้นเรานำมาแสดงวิธีทำกันนะคะ จาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ใช้เวลา หกชั่วโมงค่ะ จะเป็นเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาที และจาก สามนาฬิกาสามสิบนาที ใช้เวลาอีก สามสิบนาที ก็จะเป็นเวลา สี่นาฬิกา ดังนั้นค่ะนะคะ จาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งเป็นเวลาออกเดินทาง ใช้เวลาอีก หกชั่วโมงสามสิบนาที ก็จะเป็นเวลา สี่นาฬิกาค่ะ ดังนั้นออมสินก็จะถึงจุดมุ่งหมายเวลา สี่นาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่สาม นักวิ่งคนหนึ่งนะคะ ใช้เวลาวิ่ง หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ถ้าเข้าเส้นชัยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที นักวิ่งคนนี้เริ่มวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นเวลาใดนะคะ คำถามคือ เริ่มวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นเวลาใด ไม่ทราบเวลาเริ่มนั่นเองค่ะ แต่ทราบเวลาเข้าเส้นชัยเห็นไหมคะ เข้าเส้นชัยคือจุดสิ้นสุด แต่ไม่ทราบเวลาเริ่มต้น ดังนั้นเรามาดูค่ะนะคะ เราต้องนับเวลาย้อนกลับไปเพื่อดูจุดเริ่มต้นใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ก่อนหน้านี้จะเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ ย้อนกลับไป หนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่า จาก สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีย้อนกลับไปก่อน หนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะกลายเป็น สิบนาฬิกาสี่สิบนาที และย้อนกลับไปอีก สิบนาทีค่ะ ก็จะกลายเป็น สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองค่ะ แสดงว่าเวลาเริ่มต้นในการออกวิ่งก็คือ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมล่ะคะ เรานำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาแสดงวิธีทำกันค่ะ จากเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ถอยไป หนึ่งชั่วโมง ก็จะเป็น สิบนาฬิกาสี่สิบนาที และจาก สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีตรงนี้นะคะ ถอยไปอีก สิบนาทีก็จะเป็น สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ บรรทัดที่สามเราจึงเขียนดังนั้นค่ะ จาก สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ถอยไป หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ก็จะเป็น สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองค่ะ คำตอบคือนักวิ่งคนนี้เริ่มออกจากจุดเริ่มต้นตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเด็กๆลองมาทำดูนะคะหน้าเก้าสิบเอ็ด เราลองมาทำพร้อมกันเลยนะคะคุณพ่อเริ่มปลูกต้นไม้เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีปลูกต้นไม้เสร็จเวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาทีพ่อใช้เวลาปลูกต้นไม้นานเท่าไหร่ค่ะหาระยะเวลาว่านานเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก่อนเลยนะคะว่าจาก หกนาฬิกาสิบห้านาทีไปจนถึง A ตรงนี้เราทำให้เป็นเวลาที่อยู่ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะใกล้จะถึงเวลาใดแล้วล่ะคะทำให้ถึง เจ็ดนาฬิกานะคะแบบนี้จะทำให้เราคิดง่ายขึ้น หกนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึง เจ็ดนาฬิกานั้นใช้เวลาไปทั้งหมด สี่สิบห้านาทีและเราเริ่มตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง เจ็ดนาฬิกาห้านาทีก็ใช้เวลาไปอีก ห้านาทีใช่ไหมล่ะคะทีนี้ดังนั้นค่ะ หกนาฬิกาสิบห้านาทีถึง เจ็ดนาฬิกาห้านาทีนั้นใช้เวลาไปทำยังไงล่ะคะเราก็เอา สี่สิบห้า บวกด้วยห้าเท่ากับ ห้าสิบ นาทีดังนั้นค่ะคุณพ่อใช้เวลาในการปลูกต้นไม้ทั้งหมด ห้าสิบ นาทีนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะนักเรียนลองทำดูนะคะ คุณครูให้นักเรียนลองทำนะคะคุณครูจะให้เวลา ลองทำดูค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้นะคะ ทำได้ไหมล่ะคะคุณครูจะลองเฉลยให้ดูก่อนนะคะขุนเริ่มว่ายน้ำเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีว่ายน้ำเสร็จเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีขุนใช้เวลาว่ายน้ำนานเท่าใดนะคะเรามาเริ่มกันนะคะ จาก สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะคะทำให้เป็นเลขกลมๆเราจะคิดง่ายค่ะนะคะใช้เวลาไป สี่สิบ นาทีใช่ไหมล่ะคะจากนั้นค่ะ จาก สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีซึ่งเป็นเวลาว่ายน้ำเสร็จก็จะใช้เวลาไปอีก สิบห้า นาทีใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้ดังนั้นค่ะขุนใช้เวลาว่ายน้ำนานเท่าไหร่ล่ะคะตั้งแต่ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเราก็เอา สี่สิบ บวกด้วย สิบห้า ก็จะเท่ากับ ห้าสิบห้า นาทีค่ะ เป็นคำตอบนะคะ กิจกรรมของวันนี้ค่ะเป็นการบ้านเลยนั่นเองค่ะมีการบ้านหน้า เก้าสิบสอง นะคะ สองข้อค่ะนักเรียนลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งให้คุณครูตรวจในไลน์นะคะ วันนี้ ให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติดูค่ะ สวัสดีค่ะ